สวยมากเลยอะ
เออเย็นมากเลยลุงเนี่ยยิ่งเอาเท้าแช่น้ำ
เออ เท้าแช่น้ำ
<laughs> เท้าแช่น้ำ
เออ
เท้าเท้าแช่น้ำเออ
<laughs>
เอาเท้าแช่น้ำนะคะยิ่งแบบสดชื่นมากเย็นสบายเลย พี่ลุงจะลงน้ำใช่ไหม
อยากลงมากเลย
เหงื่อแตกเต็มเลย
ร้อนร้อน
เธอต้องโดนแล้วเออนี่เขาจะมีแพแบบร้องเพลงมาด้วยนะคะนี่
เออ อ่า นี่นะครับให้ดูบรรยากาศอันนี้เป็นแพนะครับ ด้านหน้าก็จะมีที่นั่งแบบนี้ แล้วก็เราสามารถนั่งชิลๆริมน้ำได้นะครับ เนี่ย มีวิวภูเขาตรงนี้ เออ เราอยากล่องแพเปล่า
ฮะ
<laughs>
อยากล่องแพเล็กๆเอ้ยอยากล่องเรืออยากล่องเรือ
อ๋อนี่ไงนี่ไง นี่ ให้ดูบรรยากาศเขากำลังล่องแพกัน <laughs>
เขาร้องเพลงกันด้วย
ชิลดีเนาะ
เออภูเขาอย่างนี้งามงามเนาะวิวสวยเนาะไปเลยโดดลงโดดลงน้ำนี่ถ้าใครมานะคะแนะนำให้ใส่เสื้อชูชีพลงน้ำนะคะ
สวยเนาะ ไม่ควรโดดแบบตัวเปล่านะอันตรายนะอืม
เออใช่เพราะว่าเห็นน้ำแบบนี้อันตรายนะคะเวลาลงน้ำก็ใส่เสื้อชูชีพก่อนเฮ้ยมีอายเพิ่นลอยมาพอ <laughs> เย็นไว้
<laughs> อื้อหือเฮ้ย สวยมากพระอาทิตย์กำลังตกเลย อื้อหือ
ถ้าสวยถ้าส้มว่าพระอาทิตย์สวยดีเยอะระวังหัวแตก
<laughs>
ส้มเมียบ้าง
คนก็สวย คนก็สวย
ไม่สวยได้ยังไงเพราะเราใช้ฟินเวอร์ lip matte ค่ะเอ
เออ
อนี่ติดทนติดนานค่ะ
<laughs>
ดูพระอาทิตย์กำลังสิตก
นี่นี่สวยมากเลยเนาะบรรยากาศ
แสงดีมากเลย
ตอนเย็นน่ะโคตรดีเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลงเล่นแล้วสักแป๊บหนึ่ง
ฟองเนี่ย เอ้ยนะนะเพิ่นสีโซ่เพิ่นสีโซ่ว่ามันยังดอกเพิ่นหอน
<laughs>
<laughs> หนึ่งสองสามไปตีล่ะ
เอาไปแล้วหนึ่ง
ไป